ฮักหวานทำเองได้อร่อยด้วย คลิปนี้เราจะมาทำน้ำกระชาย น้ำแดงโซดา วัตถุดิบที่เราจะใช้ก็จะมีหัวเชื้อของน้ำกระชาย 40 มิลลิลิตร น้ำแดงเฮลบูบอย 20 มิลลิลิตร แล้วก็น้ำโซดา 100 มิลลิลิตรครับ เริ่มต้นเราก็จะมาทำหัวเชื้อของน้ำกระชายกันก่อนครับ โดยวิธีทำเนี่ยเราก็เคยได้ทำคลิปเอาไว้แล้ว คลิกดูได้จากลิงก์ด้านบนเลยครับ พอได้หัวเชื้อของน้ำกระชายแล้ว ก็ตวงออกมา 40 มิลลิลิตรครับ เราจะใช้น้ำแดงเฮลบอยกลิ่นสละนะครับ เทลงไปเลยครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ ก็เตรียมน้ำโซดาครับ 100 มิลลิลิตร ใส่น้ำแข็งลงไปครับ แล้วค่อยๆเทน้ำโซดาลงไป แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทางด้านของรสชาติก็จะมีกลิ่นของกระชายนำ แล้วก็มีรสชาติหวานของน้ำแดง แล้วก็ความซ่าของโซดาครับ แต่อย่าใส่น้ำแดงเยอะจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวกลิ่นของน้ำแดงเนี่ยจะไปกลบกลิ่นของกระชายหมดครับ เพื่อนๆเคยกินน้ำกระชายกันไหมครับ กินแล้วเป็นยังไง คอมเมนต์บอกเราหน่อยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับเมนูอร่อย ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ